สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมปอยครับ
โอครับ
กิฟค่ะ
อยู่กับเราสามคนอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับช่อง IPOND TV นะครับผมนี่จะเป็น
ครับผม
Reaction กับเพลงไทยอีกหนึ่งเพลง ซึ่งก็ค่อนข้างตกใจเหมือนกัน
อือฮะ
อ่า
ที่ปล่อยมาเพราะเป็นโปรเจกต์พิเศษเขาทำร่วมกับทางด้านของเกม
ครับผม
Free Fire
Hot Shot 2
เนาะ อาร์ชทูนั่นเองนะครับ
อือฮึ
ก็เพลงนี้เป็นเพลงของน้อง MILLI
หรือ X WONDERFRAME
ก็คือทำเพลงด้วยกัน
อ่า
ใช่
โดย feat กับ
ยินวอ
เย
YINWAR นั่น้เองนะครับผมก็โอ้โหแล้วหน้าปกตอนแรกเห็นหน้าปกปุ๊บกรี๊ดเลย
เออ
เออ
ใช่
เห็น YINWAR มาโอ้โห แล้ว feat กับคนที่ร้องดีทั้งคู่อย่าง MILLI กับ
อ่า
WONDERFRAME
ใช่
อืม
คือต้องบอกเลยว่าเพลงนี้ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงเนาะก็เพลงนี้ก็เพลงชื่อว่าอะไรนะตาแตก
อืม ตาแตก <laughs> ตาแตก
อีตาแตก
ตาตาแตก
ตาแตกต่อยตาแตกหรือแบบเยี่ยวตาแตกหรือแบบคือแบบมัน
เออ
หรือสวยตาแตกหล่อตา
สวยตาแตกอะไรอย่างนี้
เออเออ
แตก
หรือเปล่า
ใช่ได้หลายความหมายอือฮึ
ก็ไม่แน่เนาะนะครับโอเคเดี๋ยวไปดูตัวมิวสิกวิดีโอเพลงนี้กันก่อนว่าจะเป็นยังไงนะครับผม ตาแตกทำไมเหมือนลูกเจี๊ยบเลยอ่ะ ใช่ไหม
เอากิฟหนีบไปแล้ว
เออ อ้าวเดี๋ยว WONDERFRAME
ชอบทรงผมอ่ะ
เออ
เออ
ติ๊กตักติ๊กตัก
ตักติ๊กตัก
ปิงปองปิงปอง
นิ่งหน่อง เลิศว่ะ
เออ ชอบเสียง WONDERFRAME เวลาร้องมากเลย
อุ้ย ยินวอ
ขอได้ไหมรูปเนี้ย
จะเข้าไปแดกเหรอ
ตาแตกเหรอวะ
หล่อจนตาแตกอ่ะ
อ๋อหลอดจนตาแตก
เออ เออ สองคนนี้เป็นแบบว่ามาผู้แข่งขันแรปเปอร์ทั้งสองรายการเลยนะ
อ่า
อืม
โอ้
โอ้
เลิศ
เอ้
ชอบ inner สองคนว่ะ
ย
จริง
โอ้โอ้โอ้
หลอกมาตายควายล้ม
เออ
เออ
หล่อจนตาแตก
แซก
เดี๋ยว
ตาแตกตาแตกเลยเว้ย
เฮ้ย
เอ้ย
โอ้
โอ้ยหล่อมาก
อืม
โอ้ย
อุ๊ยใครอ่ะ
ตั้งแต่ใครอะ
เฮ้ยเสียงวอลดีมาก
เขาดูเศร้าเนาะแบบ
เออ ใครใคร
ใครวะ ร้องเพราะมากเลยอะ
โอ้ชุด
ไม่ตอนแรกคิดว่า MILLI แต่ไม่ใช่ MILLI แล้วพี่นี่
ใครวะ
เออฆ่าเลย
ยิงใคร
เจ้าสาว
เออยิงเจ้าสาว เราแต่งแล้วโว้ย
โอ้
โอ้ย
ย
โอ้ย
อีแน่เธอฟินเธอฟิน
ฟินนะแต่ฟิน
เฮ้ยน่ารัก
น่ารักมีเต้นด้วยอ่ะ ฉันชอบหยินเต้นมาก
ตั้งใจ
ตั้งใจได้มาก เออน่ารักอ่ะ
เออ ตั้งใจมาก เออทำไม่ได้ โอ้โห
โอ้โหตาแตก
ตาแตกมาก
ทำไม่ได้อะมันแยก
มีปัญหาอะไรอย่างเงี้ย
มัน <laughs> ไม่คือถ้าจับอะทำได้ไง
อย่างเงี้ย ก็จับก่อนไงแล้วค่อยถ่าย
เออแต่ถ้าทำอย่างเงี้ยทำไม่ได้
แต่แยกก่อนก็คือไม่ได้
นางก้อยชิดการนะคะแล้วก็ชี้กลางชี้กลางอ่ะฮะ
เออถ้าทำอย่างเงี้ยทำได้
เราก็ต้องเซตก่อนแล้วก็
แต่ถ้าให้เต้นเลยทำไม่
ใช่
ไม่ได้
ได้
อืม
อันนี้ก็ <laughs> น่าจะเกี่ยวกับบุคลิกภาพแต่ละคน
ใช่
ว่าทำได้ทำไม่ได้กับสรีระ
เออเป็นทุกอันนี้ทุกพลภาพนะ
อ่ะฮะ
นะครับผมโอ้แต่เพลงดี
เนาะเพลงดี
เออ
เพลงแบบมันมีกิมมิคความตลกอยู่ในนั้นอะ
อืมอืม
ใช่
แบบเล่นคงเล่นคำปิ้งปองนิ่งนองอะไรเงี้ย
อ่า
สำเนียงอะไรอย่างงี้
อย่างที่เราคือบอกคือทั้งสองคนของ MILLI กับ WONDERFRAME เขาเป็นคนที่แบบมีสไตล์การร้องเพลงที่แบบชัดเจนแล้วก็
อืม ใช่ทั้งสองคน
แรปที่แบบ อะไรอย่างเงี้ยเหมือนกันอยู่แล้วไงพอไปแบบว่ามาทำเพลงด้วยกันอะเพลงมันเลยแบบมีมิติที่มากกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่ะฮะ ใช่ใช่
สำหรับเราเพลงก็เพลงตาแตก
ตาแตกจริง
เออ
นะครับแล้วพอช็อตที่น้องหยิ่นกับน้องวอร์มาตาแตกกว่าเดิม
โอ้โห
ตาแตกจริง
หล่อมาก
หล่อจริงเหมือนอย่างเนื้อเพลงแบบหล่อจนตาแตกจริงๆ
หล่อมาก
จริงแล้วแบบเราเขาสองคนเวลาร้องเพลงคือแบบร้องเพราะ
เออลอง
<laughs> ใช่
มาก
พอนะ
เออร้องดี
เสียงแบบโทนแบบดีมากอ่ะจริงๆนะครับแล้วก็ดูจากในเรื่องก็เหมือนกับตัวของวอเองจะไปเป็นแบบเพื่อนเจ้าบ่าว
อืม อ่าใช่
อ่า
ในงานแต่งของหยินกับหญิงเนื้อนามคนหนึ่งซึ่งก็
ใช่ อ่ะฮะ
อ่าฮะ
ยังไม่เห็นว่าเป็นใคร
ใช่
เออ
นะครับแล้วปรากฏว่าเหมือนแบบวอก็แบบเสียใจแบบอารมณ์แบบแอบรักเพื่อนอะไรอย่างเงี้
เออเศร้าๆนิดนึงอะไร
เออเศร้า
ยแบบ
อย่างงี้
ฉันอยากจะเป็นเจ้าสาวคนนั้น
ๆเพราะตอนสุดท้าย
เออ
จังอะไรอย่างเงี้ย
เห็นเขาช้อนตามองหยินด้วยข้าง
เออ
ใช่ไหมเศร้าๆแล้วปรากฏก็คือมีทางด้านของน้อง
หลังอ่า
MILLI กับ WONDERFRAME ก็คือมาป่วนที่งาน
มิลิก
มายิง
มายิงก็คือเหมือนจะแบบทำลายล้างงานแต่งนั่นแหละ
ใช่
แล้วปรากฏก็คือไปยิงใจพลาดโดนหยินแต่ก็คือวอลมารับแทน
เพราะว่ายินอะเอาเออ
วอลมารับแทนนะฮะ
วอลรับแทน
พอมารับแทนปุ๊บแล้วก็กลายเป็นอ้าวเกิด moment ใหม่
อ้าว <laughs> เราขำนะ
เกิดความ spark แล้วหน้า MILLI แบบ
เราขำหน้า MILLI แบบ
อืมฉันจิ้น
ฟิน
ฟิน
ฉันฟิน
<laughs> เป็นสาววาตาน้อยที่แบบ แล้วWONDERFRAME ว่าสะกิดอ่ะอย่าสิเรา
เอออย่าสิ
เรียกสติเรียกสติ
เรียกสติเราไม่ได้มาเพื่ออย่างนี้นะอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายก็ไปจบที่ไปเต้นด้วยกัน
ใช่ เต้นในการสี่คน
อืม
ในการแต่งน่ารัก
แล้วชอบมากเพราะว่าหยินตั้งใจเต้นมาก
ตั้งใจเต้น
ใช่อย่างวอยอาจจะยังเคยเห็นแบบ
น่ารักมาก
อ่
มีเต้นอะ
เต้น
า
ไรอย่างเงี้ย
แต่หยินคือตั้งใจมากจริง
แต่หยิ่นคือตั้งใจ มากๆจริงๆแล้วแบบ
เออมันดูน่ารักดีเนาะ
อืม
น่ารักอ่ะเอาแบบไอ้ท่าเนี้ย
อืม
เออท่านี้ตั้งใจมากรู้เลยว่าตั้งใจมาก
ท่า ตั้งใจมากน่ารักน่ารักน่ารักจริง
ใช่
โอ้ไม่คิดว่าเพลงอาจจะมาแบบนี้นะ
เนาะเราพอ
อืม
ดี
feat กันก็ดีด้วย
เพลงก็ดีแล้วก็ยังคอนเซ็ปต์
อืม
Free Fire นะก็คือ
ใช่
ใช่
ยิงปืนเหมือนเดิม
อืม
ต้องมีเล่นเกมมา
ปึ้ง บอกเลยว่าโอเค Booyah
โอเค Booyah
บูย่า
<laughs> Booyah ทันทีเลย
Booyah
Booyah นะครับโอเคอันนี้ก็จบแล้วนะครับผมสำหรับ reaction เพลงตาแตกนะครับจากน้อง
ครับผม
MILLI แล้วก็ WONDERFRAME feat กับหยิ่นวอร์นั่นเอง
ใช่
นะครับผมก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy แล้วก็สนุกไปกับเรานะครับก็จากกันไปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับแล้วก็ฝากแท็ก IPOND TV ใน Twitter ด้วยนะครับสำหรับวันนี้เรา3คนขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วพบกันใหม่อีกทีนึงในคลิปหน้านะครับไปแล้วครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ